ที่เข้าไปข้างในตรงนี้นะเจอหลวงพ่อที่เป็นบาทหลวง นะเราก็ได้สบตากัน นะแล้วท่านก็เดินเข้ามาหาแล้วก็ได้จับมือกันรู้สึกดีมากรู้สึกดีมากนะ ถึงแม้ว่าบางคนจะมองว่าเป็นคนละศาสนา แต่ว่าในฐานะที่ เป็นมนุษย์เราก็เป็นนักเผยแผ่ด้วยกัน นะ เป็นนักสอนศาสนาด้วยกันก็มีสันติภาพได้ เห็นกันแล้วก็สบตากันแล้วก็ จับมือกัน สันติภาพกันรู้สึกดีมากท่านบอกว่ารู้สึกดีจริงๆเลยที่ได้เจอลามะ เราก็บอกว่าเช่นกันที่ได้เจอท่าน เวลาสบตากันนะมันจะรู้สึกดีจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นมายาหรือเป็นอะไรต่ออะไรเงี้ย อันนี้มันบ่งชี้ถึงว่าเนี่ย สัจจะหรือธรรมะเนี่ยมันสูงกว่าคำว่าศาสนาอีก เราไม่ได้ยึดติดเพียงแค่ว่าเราเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์หรือศาสนาอะไรต่ออะไรเงี้ย เราเผยแผ่สันติภาพ ความสำคัญก็คือสันติภาพนั่นแหละ ถ้านักสอนศาสนาเองเนี่ย ยังไม่เกิดสันติภาพซึ่งกันและกันเลยอย่างเงี้ยเช่นพระในทางศาสนาไปเจอบาทหลวงไปเจอมุสลิมก็รู้สึกไม่ดีต่อกันสายตาที่มองก็ไม่ดี วาจาที่พูดต่อกันก็ไม่ดีหรือพฤติกรรมก็ไม่ดี สันติภาพก็ยังไม่เกิดขึ้นเลยแล้วจะไปเผยแผ่ธรรมะเผยแผ่ศาสนามันจะเป็นแบบไหน ฉะนั้นวันนี้ก็เลยเห็นว่ารู้สึกดีดีมากจริงๆเลยรู้สึกดีมากจริงๆจากการที่มาจริงๆตรงนี้สันติภาพสันติภาพ
เมื่อคนเราเกิดมา มองจากมุมที่ต่างกัน ก็เลยเห็นความงามที่ต่างไป